เลย ลูกพี่ๆเขาบอกว่าน้องหล่อมาก น้องง่วงหรือยัง
เออเออ
เออ เนี่ยคุยกับพี่ๆเขา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆคาโลอะโตแล้วนะครับ เออ คาโลโตแล้วนะคะ พี่ๆรู้หรือเปล่า คาโลอะนอนอย่างเดียว ตอนกลางคืนแม่ไลฟ์คาโลก็หลับ ก็เลยไม่ได้มาคุยกับพี่ๆนานเลย แต่ว่าวันนี้คาโลมา คาโลโตขึ้นเยอะ เออ โตขึ้นเยอะเลยครับพี่ๆ พี่ๆครับ คาโลโตขึ้นเยอะไหมครับ คุยสิลูก คุยแบบคุยกับแม่ เออ อืม อืม เออ นั่นแหละ หาหมอมาใช่ไหม
ไปหาป้าหมอ
ฮัลโหลไปหาป้าหมอมาใช่ไหม
แล้วคาโลก็ไม่กินยาเลยครับคาโลร้องไห้แงแง
กินยาร้องไห้ไหม เหรอ โอ้โห ร้องไห้ไหมกินยา กินยาดีไหม ตัวเองคุยกับกล้องใหญ่เลย
มาขายของ
เล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ เห็นไหมพี่ๆเขาบอกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเหรอ ใช
โอ้เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
่ พี่ๆครับมันเป็นแบบนี้เลยครับผม คาโลเล่าแล้วครับ <laughs> พี่ๆเข้าใจคาโลไหม
โอ
เอ้อ เข้าใจคาโลไหม
น่ะ
คาโลเล่าได้ประมาณนี้นะพี่ๆ
พี่รู้เรื่องไหมอะฮะคาโลพูดเรื่องอะไรครับโอ้เล่าเรื่องอะไรครับเล่าเรื่องกินยาแล้วร้องไห้แงแงเหรอ
เออกินยาแล้วร้องไห้แงแงเลยเหรอ เหรอ
มันไม่อร่อยเลยอะ
จริงเหรอครับ โอ้โห
คาโลว่าไม่อร่อยเลย
เข้าใจแล้วครับ พี่ๆบอกเข้าใจแล้ว เออ <laughs> พี่อยากเจอคาโลไหม เร็วถามเร็ว พี่อยากเจอคาโลไหมครับ เออ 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 อู้ มีหมวกด้วย คาโลเห็นตัวเองไหม ขอบคุณเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเร็ว โอ้โห โอ้โห เลยเหรอลูก อือหือ ตาโตๆของแม่เนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมครับเออ
โอ้ เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ อย่างนี้เลยแหละ
มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลยนะครับ เร็ว เออเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอ้เหรอ ร้องไห้แงๆเลยเหรอ
เออ โอ้พี่ๆเข้าใจน้องไหม โอ้โห มีหมวกให้น้องอีกแล้ว ฮือเลยเหรอ เฮ้ เฮ้ โอ้โห คุยใหญ่เลยเหรอลูก คุยใหญ่เลย คุยกับกล้องเป็นตู่เป็นตะเลยเหรอ เอ คุยกับกล้องแม่ตัวเอง
ใครอยู่ในนั้นอ่ะใช่คาโลวะเปล่า ใช่คาโลวะเปล่าน่ะ ไหนบอกพี่ๆสิพี่ๆอยากเจอคาโลไหมคะ
อะแบะ
ครับใช่ไหม เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
อะลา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  ลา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 
ลากไปสูปอด
อะไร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 
มีคนไม่อยากนอนคนหนึ่ง
ปังเย้ยใครไม่ง่วงอู้ไม่เบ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 
ไปร้องไห้ออกกล้องนะ